สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูการติดตั้งตัวกล้อง T เจ็ดสี่ห้า เอ็ม นะครับ เป็นกล้องหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ ที่มี สี่ Channel นะครับ หรือว่า สี่ ตัวกล้องนะครับ บันทึกพร้อมกันเลยนะครับ ลักษณะของตัวกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวกล้องก็จะเป็น สี่ ตัวนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วประมาณนี้ ตำแหน่งที่ลูกค้าจะติดนะครับ ก็ด้านหลัง หนึ่ง ตัว แล้วก็ในตู้ทึบอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนอีก สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นการดูภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ดูที่หน้ารถประมาณนี้นะครับ ส่วนจอเดี๋ยวรอให้ช่างเขาติดนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าการเก็บสายไฟจะเป็นยังไงนะครับ พวกคอนโซลนะครับ เราก็ต้องทำการรื้อออกมานะครับ เพื่อที่จะเก็บชุดสายไฟให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ ไม่เกะกะสายตาในขณะขับรถนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ช่างทำการติดตั้งก่อนนะครับ แล้วเรามาดูผลงานการติดตั้งและการใช้งานของตัวกล้องนะครับ เนี่ยครับลูกค้าก็ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ เป็น speedometer นะครับ ไว้สำหรับเตือนขณะขับรถนะครับ ว่าความเร็วเกินเท่าไหร่แล้วให้มันแจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ลูกค้าจะให้เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะแสดงหน้าจอทั้ง สี่ ตัวนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังรถนะครับ กล้องในรถ แล้วก็กล้องในตู้ทึบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมลองใส่เกียร์ถอยหลังก่อน อ่า พอใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะแสดงที่กล้องด้านหลังคือกล้องด้านบนนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เก่าของลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้เราก็ถอดเก็บให้ลูกค้า เราก็ติดกล้องตัวเจ็ดนิ้วเข้าไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การเก็บชุดสายไฟนะครับ เราก็จะเก็บให้เรียบร้อย ประมาณนี้เลย ตัวกล้องด้านหน้า ตัวกล้องด้านในรถประมาณนี้นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะสามารถที่จะบันทึกขณะดับเครื่องยนต์ได้นะครับ ตัวปุ่มกดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้เลย การเดินชุดสายไฟกล้องหลังครับ เราก็จะเก็บกระดูกงูนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่วิ่งเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะยิงซิลิโคนให้ลูกค้านะครับ กันน้ำเข้าประมาณนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ กล้องด้านหลังที่เวลาถอยหลังนะครับ แล้วเห็น แล้วส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องใน ตู้ทึบนะครับ ประมาณนี้เลย เราก็จะมีซิลิโคนเจาะรูแล้วก็ยิงซิลิโคนไว้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจที่จะติดตั้งตัวกล้องแบบนี้นะครับ เป็น เจ็ด นิ้ว สี่ Channel นะครับ ก็สอบถามมาที่ร้าน Navaminshop ได้เลยครับ หรือว่าจะติดตั้ง จี พี เอส เป็นกล้องติดรถหน้าหลังทั่วไปก็สามารถทักสอบถามข้อมูลได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ